วันนี้นะคะจัดคู่หูดูโอสวยปังสุดๆนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึง 2 คันเลยทีเดียวค่ะ C200 Coupe AMG รุ่น Facelift นะคะ พร้อมกับสีดำเบาะแดงและสีบรอนซ์เบาะแดงค่ะ วิ่งน้อยสุดๆนะคะ warranty เนี่ยยังเหลือยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันไหนที่ใช่สไตล์คุณอย่าลืมติดตามไลฟ์ของเราในวันนี้กันนะคะ กับรถเข้าใหม่ทั้ง 2 คันของเราในวันนี้เลยนะคะ สวยปังสุดๆเลยค่ะ กับ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ กับรุ่น Facelift ค่ะ 2 คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะคะ ขนาด 1,500 ซีซีค่ะ ให้กำลังสูงสุดถึง 184 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะคะ อย่าง EQ Boost อีกด้วยค่ะ คันแรกของเราเลยนะคะ หล่อคมเข้มพร้อมออปชั่นเต็มๆเนี่ยต้องยกให้กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG รุ่น Facelift ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีดำนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปีใหม่มากๆนะคะ ปี 2019 ค่ะ และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,790,000 บาทนะคะ พร้อม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนมกราคม 2022 เลยค่ะ โดดเด่นนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าของเขาเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบ GT Sport แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้วยสัญลักษณ์ AMG แบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความดุดัน แล้วก็โดดเด่นบนท้องถนนมากยิ่งขึ้นเลยละค่ะ และไฟหน้าของเขานะคะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็เป็นระบบใหม่นะคะ อย่าง LED Multi Beam อีกด้วยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ ดีไซน์เนี่ยจะเหมือนรุ่นพี่ใหญ่นะคะ อย่าง C43 Coupe เลยทีเดียวนะคะ และคันนี้ค่ะก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะคาลิปเปอร์เบรกของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่รถวิ่งบนท้องถนนเนี่ยคือสะกดทุกสายตาอย่างแน่นอนนะคะ สีล้อแม็กค่ะเป็นสี bicolor นะคะ ให้ขนาดถึง 19 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ และสัดส่วนด้านข้างของ C-Class นะคะ ขนาดเนี่ยมีความพอเหมาะพอดีมากเลยนะคะ จะเป็นผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ดีนะคะ เป็นทรงคูเพ่เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ หลังคาเนี่ยจะมีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ หลังคาค่ะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ และด้านหลังนะคะยังเสริมความหล่อด้วย Ducktail ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวรถเนี่ย ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนะคะ เวลาที่เราเนี่ยใช้ความเร็วสูงๆอีกด้วยนะคะ และด้านหลังนะคะก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะคะ และระบบ Hand Free Access อีกด้วยค่ะ และเมื่อเราเข้ามาภายในของ C200 Coupe คันนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเบาะของเขาค่ะ จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ ที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ให้อารมณ์ความแบบสวยงามนะคะ หรูหราแล้วก็ภายนอกสีดำภายในสีแดงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแบบแท้จริงเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็การดีไซน์ต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้อย่างเรียบหรูแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียวค่ะ อย่างหน้าจอนะคะเป็นตัว Facelift แล้วนะคะ หน้าจอของเขาค่ะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ สั่งงานผ่าน controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้เลยนะคะ ตัว trim คอนโซลกลางนะคะ ก็จะเป็นลายแบบ Black Ash Wood นะคะ หรือว่าเป็นลายไม้สีดำเนี่ย ข้อดีนะคะของ trim ลายไม้เนี่ยก็คือดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นรอยได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ และหน้าจอของผู้ขับขี่นะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนนะคะ ถ้ารุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย facelift ขึ้นมาแล้วนะคะ หน้าจอของเขาค่ะจะเป็นแบบ full digital แบบนี้เลยนะคะ สีสันสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ยังปรับหน้าจอนะคะ แสดงผลได้ถึง 3 รูปแบบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตคลาสสิกแล้วก็ progressive นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ ดีไซน์สวยหรูล้ำสมัยมากๆเลยค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ ฟังเพลงเพราะๆไปแล้วเปิดหลังคาแก้วนะคะ รับลมเย็นๆได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Parking Pilot นะคะ ที่สามารถช่วยจอดรถแบบอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะ และเวลาที่เราแบบเอื้อม belt ไปไม่ถึงนะคะ รถคันนี้ค่ะยังมีในส่วนของระบบ Belt Feeder อีกด้วยนะคะ คันนี้ค่ะยังมีในส่วนของเบาะ Memory Package นะคะ ของผู้นั่งด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้นั่งนะคะ ได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วไฟ Ambient Light นะคะ ก็มีมาให้ถึง 64 สีด้วยกันนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยเนี้ยบเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ คือได้คันนี้ไปเนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว คือหล่อมากๆอยู่แล้วนะคะ ตัวรถค่ะเป็นรถปี 2019 นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ 14,000 กิโลเมตรนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,790,000 บาทนะคะ พร้อม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือน 1 2022 เลยนะคะ และมาต่อที่คันที่ 2 ของเราเลยนะคะ สวยจัดวิ่งน้อยจัดนะคะ วิ่งเพียง 6,444 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่จัดเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างรุ่น Facelift คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์นะคะ สุดหรูเลยค่ะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะ ปีใหม่เวอร์นะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ และเลขไมล์เพียงแค่ 6,444 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,890,000 บาทค่ะ พร้อม warranty นะคะ ยังเหลือยาวๆถึงเดือนมีนาคม 2023 เลยค่ะ โดดเด่นนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าของเขาเลยค่ะ กระจังหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นแบบ diamond grille ค่ะ แล้วก็ตัวโครเมียมนะคะ ปกติถ้าเป็น C200 Coupe ทั่วไปเขาจะเป็นโครเมียมแบบสีเงินนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมีการแซมด้วยสีดำแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ โดดเด่นค่ะด้วยตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นดีไซน์ใหม่ระบบใหม่ค่ะ อย่าง LED Multi Beam นะคะ ซึ่งในหลอดไฟนี้เนี่ยจะมีถึง 84 หลอดด้วยกันนะคะ ให้ความส่องสว่างได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ ขนาดถึง 19 นิ้วเป็นสี bi-color แบบนี้เลย และคันนี้นะคะยังมีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะคะ สวยเท่สุดๆเลยค่ะ ยังมาพร้อมนะคะกับนี่ค่ะ ขอบหูกระจกด้านข้างนะคะ จะมีการตกแต่งนะคะด้วยโทนสีดำแบบนี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Keyless Go Package นะคะ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ระบบ Hand Free Access อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ที่อยู่ภายใต้ตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ด้านหลังด้วยค่ะ และคันนี้นะคะก็ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะด้วย Dark Tail ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คือสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ และสำหรับภายในนะคะของ C200 Coupe AMG รุ่น Facelift คันนี้นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะก็คือหน้าจอของเขานะคะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Mercedes-Benz Me ด้วยนะคะสำหรับรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ออปชันคันนี้นะคะ มีมาให้แบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยค่ะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ สามารถสั่งงานผ่านทัชแพดทั้งสองฝั่งของพวงมาลัยได้เลยนะคะ และคันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีแดงอีกเช่นเคยนะคะ เบาะแดงเนี่ยมาอยู่ในรถสปอร์ตเนี่ยต้องบอกว่าเข้ากันแบบลงตัวเลยทีเดียวค่ะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่เมย์อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้นะคะว่าเราเนี่ยต้องการเข้า service เมื่อไหร่ยังไงนะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันนะคะ อยู่ในรถคันนี้ด้วยค่ะ ก็เข้าไปที่บริการนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนยางรถยนต์นะคะ น้ำหล่อเย็นระดับน้ำมันเครื่องนะคะ หรือว่าข้อมูลความสิ้นเปลืองของน้ำมันเนี่ยก็สามารถเช็คได้จากหน้าจอตรงนี้เลยค่ะว่าเราเนี่ยสามารถเข้า service นะคะ ได้วันไหนนะคะ ระบบนี้เนี่ยก็จะช่วยเตือนเราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าสวยเนียบเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะคะ ตัวรถนะคะเป็นปีใหม่มากเวอร์นะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ กับเลขไมล์นะคะ 6,444 กิโลเมตรนะคะ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,890,000 บาทนะคะ พร้อม warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนมีนาคม 2023 ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถสวยๆ 2 คันของเราในวันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน QR code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ทักมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ ช้าหมดอดของดีไม่รู้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถเข้าใหม่ 2 คันในวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ คันหนึ่งค่ะมาพร้อมกับสีดำหล่อคมเข้มนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะมาพร้อมกับสีบรอนซ์สุดหรูเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG รุ่น Facelift ค่ะ วิ่งน้อยมากๆนะคะ แถม warranty ยังเหลือยาวๆค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียง 2,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาที่ BENZ NK ค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ